สวัสดีครับ ก็กลับมาอัปเดต การปลูกฟักทองพันธุ์ข้าวตอก เช่นเคยนะครับ ในฤดูแล้งนี้นะครับ ตอนนี้ฟักทองของเราก็ทอดยอดสวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาลงไปดูนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เขาก็เลื้อยเข้าแปลงประมาณนี้นะครับ ยอดใหญ่นะครับ ยอดใหญ่ทีเดียววันนี้เราก็จะมาพ่นสารอินทรีย์นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าพ่นอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ คลิปนี้จะไม่ยาวนะครับ เพราะว่านี่ก็สี่โมงเย็นกว่าๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันมืดนะครับ จะมืดซะก่อนนะครับ ก็จะให้ดูลักษณะฟักทองนะครับ ในในไร่นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับตัวนี้วันนี้เราจะพ่นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นน้ำหมักนะครับ อันนี้เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็เราจะพ่นสามตัวนี้นะครับ ส่วนตัว ตัวนี้ชนิดผงนะครับเพิ่งเพิ่งใช้ครั้งแรกนะครับลองใช้ดูนะครับ เขาบอกว่าเป็นเชื้อรานะครับ พอพ่นไปแล้ว เชื้อราตัวนี้จะไปเป็นไวรัส สำหรับพวกแมลงนะครับ จะทำให้แมลงไม่กินอาหาร และก็ตายในที่สุดนะครับ ก็ลองมาใช้ดูนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ มาอัปเดตฟักทองนะครับ ตอนนี้ก็อายุ ประมาณยี่สิบสาม ประมาณสี่สิบวันนะครับ เกือบสี่สิบวันนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสี่สิบห้าวันเขาก็คงจะเริ่มออกดอกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแต่เพียงนั้นเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะ รีบพ่นนะครับ สวัสดีครับ